ครับผมก็ กราบสวัสดีนะครับผม ก็จะพามาดูศึกดวลนะครับผม ก็ยังพันได้เข้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับศึกดวลนะครับผม ก็เป็นยังไงครับได้อยู่ฝั่งไหนครับ ก็โอ้โห แพ้อีกแล้วเรามาดู ดู รับของก่อนนะครับผม ก็มาดูชนะก่อนครับผมโอ้ยเจอ เอฟ ซี ลุงตู่ด้วยนะครับผมก็ เอฟ ซี ลุงตู่ครับ ได้เจอกันครับ ก็เบอร์ร้อยเราเปิดก่อนครับเตะดวงไปครับโอ้โหห้าล้านเจ็ดครับตายไปสองครับตามด้วงครับต่อยไปครับ ก็ตายไปหนึ่งครับผมตามด้วยราชาทะเลนี่ก็ต่อยไปครับตายสองครับเหลือคนเดียว บิสคิงเหลือคนเดียวเกโรเกโรสั่งโบรอสไปตีครับตึกแตกครับผมโอ้โหชนะอย่างไวครับผม โอ้โหชนะอย่างไวครับผมพลังนี่ห่างกันแบบ ห่างกันเกินนะครับผมเลยชนะมา มาดูสนามที่สองครับผม สนามที่สองนี่เอาแพ้นะครับผมโหเจอโบรอสเอ้ยเจอยุง <laughs> ดู น่าจะโดนยุงปาดทีเดียวตายนะครับผมดู โบรอสเตะยุงไปเท่าไหร่โอ้โหสามล้านยุงขึ้นสวรรค์ไปครับผม ก็โดน อันติเกโรกิโรมาครับผม ตามด้วยกอริบาสคนพิษมาครับผม ตามด้วยอาชิระด้วงต่อยด้วงครับผม <laughs> บิสคิงควร ควรบัตเตอร์โอ้ยโบรอสเราถึกนะครับผม ราชาจะไปต่อยเกโรต่อยไม่เข้านะครับผม โดนสะท้อนมาตายเองครับผม เกโรเราตีไปสองล้านเอ้ยล้านสองครับผม โอ้ยแล้วไม่น่าเอาโบรอสมายืนแทงเลยครับผมโบรอสเตะด้วงไปเท่าไหร่สามล้านสี่ครับโดนสะท้อนมาครับผมเท่าไหร่อื้อหือราชามัดมาตายแล้วครับผม โดนอันติเกโรมา ล้านสองครับผม ก็โดนกรดของโกริบาด้วงต่อยมาโบรอสเรายังไม่แตกครับผมหืม นี่อ่ะ วัคซีนแมนเลยตามเหรอ ด้วงต่อยเกโรไปเท่าไหร่ครับ โหล้านเดียวเองไม่เข้าครับผม เกโรสั่งให้โบรอสไปตีครับผม ก็โบรอสรอบนี้เตะด้วงครับ สี่ล้านสองก็ด้วงขึ้นสวรรค์ไปครับผม ก็โดนอันติเกโรมาอีกล้านหนึ่งครับผม ก็โดนกรดของโกริบาสมาผม ถ้าเราเอาโบรอสไปยืนหลังก็ชนะแล้วนะเนี่ยไม่น่าเลยเอามายืนหน้า อืมวัคซีนแมนมา อืม จิ้มไปมีลูกไฟใช้ ก็ฝั่งเขาเปิดมาเราเกโรกิโลมาเท่าไหร่เก้าแสนนะครับผม ก็โดนกรดของโกริบาสมาครับผมกินกรอบๆแล้วตามด้วยบิสคิงควรมาแตกครับผมโอ้โหโคตรโหดเลยพลังสิบล้านกับพลังหกล้านครับ ก็เกือบสูสีครับผมเรามาดูรอบสุดท้ายนะครับผม โหยุงแล้วเหรอ ก็โบรถเราเตะอะไรครับรอบนี้ครับผมเตะเกโรไปครับสามล้านเก้าครับตัวหลังตายครับ เตะตัวหน้าตัวหลังตายโอ้โหโดนยุงปาดหัวตายสองครับผม โหดจังครับผมเกโรเบอร์ติมาได้ โอ้โหล้านสองครับผม ดวงเราก็ไม่น้อยหน้าต่อยกลับคืนครับผม วัคซีนแมนมาตีธรรมดาผม ตามด้วยราชานักฟ้า ก็เกโรเราเปิดไปแล้วผมล้านหนึ่งครับผม ราชานักฟ้าตีธรรมดา ตามด้วยบรอเตะลูกเตะราชันเตะไปสามล้านสองครับเกโรขึ้นสวรรค์ โดนยุงปาดมาสองล้านสองครับผมโหตัวหน้าตายครับผมตามด้วยด้วง ต่อยโบรอเรามายุงไล่ตอมครับผม โอ้ย ยุงตามด้วยวัคซีนแมนยุงมาแล้วผมแล้วไม่ตายครับผม ราชานาฟ้ายุงตามมาแล้วโอ้โหยุงหานี่มันเอาเราจนตายเลยนะเนี่ย ยุงปาดเกโรมาเท่าไหร่ครับสามล้านสองแสนครับผมตามด้วยด้วงครับผม ยุงไล่ตอมมาตายครับผม ก็เป็นไงบ้างครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ